โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนายซี่ แล้ววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับไอหัวระเบิด หรือรู้จักกันในนาม Whitty ซึ่งเป็น mod ในตำนานจากเกม Friday Night ที่โด่งดังไปทั่วโลก Worldwide ในระดับอินเทอร์เน็ต โดยคนทำเนี่ย ออกแบบตัวละครเนี่ย เขาใช้ชื่อว่า Sock Clip มี ไอ ดี ในอ่า ไอ จี นะครับ สามารถไปดูเอาได้เลย ซึ่งเขาออกแบบตัวละครนี้เนี่ยจะใช้ชื่อคำว่า Whitmore ลงเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบ ส่วน Net Animate เนี่ย <laughs> เขาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เขาเป็นคนทำแอนิเมชันเคลื่อนไหว แล้วก็เป็นคนออก teaser เกม เอ้ยตัวละคร Whitty ที่คนเห็นกันโด่งดังนี่เอง ต่อมาเรามาดูความลับเล็กๆน้อยๆกันเถอะ ความลับที่ หนึ่ง มีความเกี่ยวพันกับพ่อตา หรือ Daddy Dearest เพราะตอนต้นเกม Whitty จะทำการฉีกโปสเตอร์ ถึงมันจะดูมืดๆทึมๆนิดหน่อย แต่ดวงตาที่เป็นเวบวิ่งวิ่ง มันเป็นดวงตาของพ่อตา Daddy Dearest แน่นอนครับ หรือว่าเขาเคยเป็นคู่แข่งกันมาก่อน ข้อที่ สอง พระเอกสูญเสียพลังในการแรป ทุกทีแฟนสาวจะมาพร้อมกับลำโพงอันเบ้อเริ่ม แต่ตอนนี้มาแปลก ถือวิทยุแบบคนแก่อันเล็กๆ นั่งก็ไม่ได้เดี๋ยวพัง <laughs> ข้อที่ สาม หมวดบ้าคลั่ง หลังจากผ่านไปสอง stage Whitty ดวงตาจะเปลี่ยนรูปมีสัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยม X และ O สลับกันไปมา และทุกครั้งที่แหกปาก ลูกระเบิดจะมีสัญลักษณ์สีชมพูแดงๆ เหมือนกำลังจะระเบิดยังไงอย่างนั้น <laughs> เหมือนระเบิดอารมณ์ว้าก แล้วก็มีก้านเชือกที่ตรงผมจะมีเปลวเพลิงเล็กๆ ขึ้นเหมือนว่ากำลังจะระเบิดแล้วนะ โดยส่วนตัวผมชอบ mod นี้มากครับ เพราะว่าได้เห็นการ rap battle ตรงตรอกซอยเล็กๆ อารมณ์สไตล์ฮิปฮอปมันก็ดูน่าสนใจมาร้อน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  <laughs> ซึ่งด่านปกติทั่วไปเนี่ยก็ดีขึ้นนะ แต่เสียดายลำโพง Wi-Fi อันใหญ่ของพระเอกไม่ได้เอามาใช้ก็อินดี้ไปอีกแบบหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับประวัติ Whitty สั้นๆ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย มา มาชนหมัดกันหน่อย ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.